สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชน กับดิฉัน อธิตยาศิริวัฒน์ เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก ผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชน ได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจ และเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะ ส่วนจะเป็นคดีอะไรนั้นเชิญรับฟังค่ะ
ท่านผู้ฟังคะ ปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยต่างๆ มีวิธีการรับนักเรียนเข้าศึกษาต่อหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับด้วย portfolio การรับแบบโควตา รับแบบตรงร่วมกันนะคะ แบบ admission และการรับตรงอิสระค่ะ ซึ่งการรับนักเรียนรูปแบบต่างๆนะคะ ก็จะมีหลักเกณฑ์ที่แตกต่างกันไปคดีในวันนี้ที่เราจะคุยกันค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ในรูปแบบของการรับตรงอิสระค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ผู้ฟ้องคดีได้สอบผ่านด่านต่างๆ เช่น ด่านข้อเขียน ด่านทดสอบทางจิตวิทยา รวมทั้งการตรวจสุขภาพแล้ว แต่ค่ะ ไม่ผ่านการสอบสัมภาษณ์ ซึ่งเป็นด่านสุดท้าย หลักเกณฑ์การสอบสัมภาษณ์ของคณะกรรมการจะเป็นอย่างไรนะคะ มีมาตรฐานเหมือนกันทุกมหาวิทยาลัยหรือไม่ ถ้าเห็นว่าหลักเกณฑ์ดังกล่าวค่ะ ไม่เป็นธรรมจะฟ้องศาลปกครองได้ไหมค่ะ ซึ่งวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านเทิดพงษ์คงจันทร์ ตุลาการศาลปกครองที่ร่วมมาให้เกียรติสนทนากับเราในเรื่องนี้ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณเบิร์ตสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะท่านคะช่วงนี้ค่ะน้องๆมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะกำลังเตรียมตัวเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันอยู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นสนามสอบ admission ความถนัดแพทย์นะคะหรือว่าวิชาสามัญค่ะเมื่อน้องๆนะคะผ่านเข้ารอบข้อเขียนไปแล้วจนถึงรอบการสัมภาษณ์ค่ะหลักเกณฑ์ในการสอบสัมภาษณ์ควรเป็นยังไงคะท่าน
หลักเกณฑ์การสอบนะครับท่านผู้ฟังโดยหลักมันก็จะมีสามขั้นตอนใช่ไหมครับคุณเบิร์ตก็คือหนึ่งภาคความรู้ความสามารถทั่วไปก็คือสอบข้อเขียนเป็นความรู้ทั่วไปภาคที่สองก็คือความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะฮะก็จะมีการสอบวิชาเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้เนี่ยอาจจะมีการตรวจสุขภาพร่างกายด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่จะเข้ามหาวิทยาลัยแต่อีกขั้นตอนหนึ่งที่ขาดเสียไม่ได้เลยก็คือขั้นตอนการสอบสัมภาษณ์นะครับที่เราจะมาคุยกันในวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ครับท่านผู้ฟังในการจัดให้มีการสอบสัมภาษณ์สำหรับกรณีนักเรียนที่จะเข้าเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะฮะสาระสำคัญของมันก็คือเป็นการดูในลักษณะภาพรวมครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนคติ
อืม
ในการเข้าเรียนในสาขาวิชานั้นๆนะฮะเช่นบางสาขาวิชาเนี่ยบางคณะก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจ
ค่ะ
มี อะไรฮะ ความถนัดในวิชาชีพนั้นๆโดยเฉพาะเช่นคนจะเป็นสถาปนิกอย่างเงี้ยนะฮะไปเรียนวิชาสถาปนิกก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการ ออกแบบการในที่เกี่ยวกับสถาปนิกนะฮะ
ค่ะ
หรือคนจะเรียนครูอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องมีการดูทัศนคติของเอ่อความคิดความอ่านนะฮะว่ามีจิตใจอย่างไรเหมาะสมแก่การทำหน้าที่สอนนักเรียนได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นการดูในลักษณะทั่วๆไปครับคุณเบิร์ตรวมถึงดูความสมบูรณ์ของเรื่องอารมณ์
ค่ะ
จิตใจอะไรด้วยนะครับเช่น บางคนก็อาจจะมีลักษณะที่ แปลกแยกออกไปอย่างเห็นได้ชัดนะฮะอาจจะบ่งบอกถึงอาการ ที่ไม่ปกติทางอารมณ์นะฮะอาจจะไม่เหมาะที่จะประกอบอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอย่างนี้ก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบกันนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะฮะอย่างเช่น นักเรียนนักศึกษาวิชาแพทย์อย่างเงี้ยนะครับซึ่งจะต้องไปทำ จบแล้วก็คือได้ทำงานเลยว่างั้นเถอะครับ
ค่ะ
เป็นแพทย์แล้วก็ประกอบอาชีพที่ มีความรับผิดชอบสูงความกดดันสูงเนื่องจากเกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้คนนะฮะอย่างนี้ก็อาจจะต้องดู การควบคุมอารมณ์สภาพจิตใจเป็นพิเศษนะฮะก็จะต้องตรวจสอบกันในชั้นนี้แหละครับในชั้นการสอบสัมภาษณ์ คราวนี้ครับแล้วเราจะดูกันอย่างไงว่ามีหลักเกณฑ์อย่างไรในการสอบสัมภาษณ์เพราะแหมฟังแล้วมันเหมือนนามธรรมมากครับคุณเบิร์ตนะฮะมันวัดผลกันไม่ได้เป็นรูปธรรมเหมือนการตรวจคะแนนข้อเขียน
อืม ค่ะ ค่ะ
สาระสำคัญมันก็จะลักษณะนี้ครับท่านผู้ฟังก็คือว่า ก่อนที่จะมีการสอบสัมภาษณ์กันจริงๆเนี่ยนะครับทางหน่วยงานอย่างเช่นมหาวิทยาลัยนะฮะก็มักจะกำหนดระเบียบ
อืม
การสอบสัมภาษณ์ไว้เป็นเกณฑ์กว้างๆ
ค่ะ
นะว่าในการสัมภาษณ์จะมีการสัมภาษณ์อะไรบ้างนะฮะเช่นดูความถนัดดูบุคลิกภาพ
ค่ะ
ดูจรรยาบรรณตามวิชาชีพ
อืม
ที่ท่านจะจบไปแล้วไปทำงานนะฮะหรือมนุษยสัมพันธ์อย่างนี้เป็นต้นก็จะมีการกำหนดไว้ในระเบียบ
ค่ะ
นะหลังจากนั้นพอมีประกาศสอบเข้าใช่ไหมครับคุณเบิร์ตท่านผู้ฟังก็จะเอาหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในระเบียบนั่นแหละครับ
ค่ะ อืม
มา ระบุใส่ไว้ในประกาศสอบอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อมันสอดคล้องตรงกันและให้ผู้เข้าสอบเนี่ยพอได้รู้เป็นไกด์ไลน์ครับว่าเวลาเราจะเข้าสอบสัมภาษณ์เนี่ยนะเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะต้องหาความรู้หาความเชี่ยวชาญเฉพาะสาขาวิชาที่เราจะเรียนเพื่อจะเอาไปตอบกับกรรมการอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีลักษณะเป็นทำนองนี้แหละฮะที่เป็นหลักเกณฑ์ในการสอบสัมภาษณ์ครับคุณเบิร์ต
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะ เราคุยกันถึงเรื่องของการสอบเพื่อเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะคะ การเตรียมตัวตรงนี้ค่ะ คดีที่เราจะคุยกันในวันนี้ค่ะท่านเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ แล้วเรื่องราวเป็นยังไงคะท่าน
คดีนี้ครับท่านผู้ฟังเป็นกรณีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับเปิดรับสมัครสอบตรง ให้นักเรียนเนี่ยสอบเข้าในคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยตัวเองนะฮะคราวนี้ผู้ฟ้องคดีก็ร่วมสอบในครั้งนี้ด้วย
ค่ะ อืม
นะครับตามประกาศที่กำหนดไว้เนี่ยก็คือว่าทางคณะแพทยศาสตร์แห่งนี้เนี่ยสามารถรับนักศึกษาได้จำกัดแค่แปดสิบคน
ค่ะ
นะฮะก็จัดเป็นการสอบตามขั้นตอนปกติแหละครับข้อเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปรากฏว่าข้อเขียนเนี่ยผู้ฟ้องคดีสอบผ่านครับคุณเบิร์ตนะฮะก็ค่อนข้างจะมีความรู้พอสมควรนะฮะ
อืม ค่ะ
คราวนี้ ผ่านเข้าไปสู่ขั้นตอน สัมภาษณ์นะฮะปรากฏว่าในการสัมภาษณ์นะครับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ มีการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสัมภาษณ์เนี่ยเป็นชุดๆนะฮะชุดละสิบเอ็ดท่าน
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะว่าจะได้ มีเวลาสัมภาษณ์ นัก นักเรียนอย่างทั่วถึง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าผู้เข้าสัมภาษณ์มีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าคนนะฮะรับแค่แปดสิบคนนะครับผู้ฟ้องคดีก็เข้าไปสัมภาษณ์ตามปกตินะปรากฏว่าผลการสอบสัมภาษณ์ออกมานะฮะรวมกับคะแนนทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับก็คือผู้ฟ้องคดีได้ลำดับที่หนึ่งร้อยแปด
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือสอบไม่ผ่านเข้าเรียนนั่นเองนะฮะ
ไม่ผ่านค่ะ
ผู้ฟ้องคดีก็เห็นว่าเนี่ยที่สอบได้คะแนนน้อยเนี่ยนะฮะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสัมภาษณ์แน่นอน นะครับเพราะว่าข้อเขียนนี่แกทำได้
อืม ค่ะ
นะครับแกก็อ้างว่าการให้คะแนนสอบสัมภาษณ์นะครับโดยไม่รับแกเนี่ย ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับก็คือหนึ่งครับ
อืม
หลังจากสอบเสร็จครับพอรู้ผลเนี่ยแกไปขอดูข้อมูลต่างๆนะฮะแกก็บอกว่าเนี่ยคณะกรรมการทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ตั้งมาสัมภาษณ์แกเนี่ยในวันนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยไม่ได้ไปจัดการประชุมเพื่อลงมติว่าแกผ่านหรือไม่ผ่าน
อืม
นะก็คือจริงๆแกบอกว่าพอสัมภาษณ์แกเสร็จแล้วนะฮะอย่างน้อยวันถัดไปเนี่ยต้องมีการจัดประชุมอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อไปลงคะแนนลงอะไรกันลงมติกันนะฮะก็ไม่มีเพราะว่าแกขอดูรายงานการประชุมไม่มีให้แก
อืม
แสดงไม่มีการประชุม
ค่ะ
สองไอ้ที่ไม่ให้แกผ่านเนี่ยก็ไม่ได้มีการแจ้งนะฮะว่าเหตุผลอะไร นะครับก็คืออยู่ดีๆก็ให้ไม่ไม่ผ่านนะอย่างเงี้ยคือว่าไม่โปร่งใสทำนองนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
สามครับแกก็ให้เหตุผลมาอีกว่านะฮะ ไปตั้งข้อรังเกียจเรื่องอายุแก
ค่ะ
คือผู้ฟ้องนี่แกค่อนข้างจะอายุมากกว่าเพื่อนนักเรียนปกตินิดหนึ่งนะครับ
อืม
ก็แกบอกว่าเนี่ยตอนสัมภาษณ์เนี่ยกรรมการก็มีการถามเรื่องอายุอานามแกนะฮะเหมือนกับว่าเอ๊ะทำนองว่าอายุมากกว่าเพื่อนด้วยกันเนี่ยจะไปเรียนไหวหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการตั้งข้อรังเกียจแกกับเรื่องอายุ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วข้อสุดท้ายครับที่แกกล่าวอ้างว่าผลการสอบสัมภาษณ์ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยแกบอกว่า มหาวิทยาลัยนี้คณะแพทยศาสตร์แห่งนี้นะฮะมีธง
อืม
ก็คือจะรับแต่ลูกคนรวย
ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องเป็นลูกหมอ
อื
ถึงจะผ่านสอบสัมภาษณ์เข้าไปได้
ม ค่ะ
นี่นะครับโอ้แกสู้เรื่องประเด็นชนชั้นเลยนะฮะผู้ฟ้องนี่ไม่ธรรมดานะฮะดังนั้นแกเลยมองว่ารวมความทั้งหมดแล้วนะครับในขั้นตอนการสัมภาษณ์เนี่ยแล้วมีมติไม่รับแกเนี่ยให้ตกสัมภาษณ์เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแกจึงมาฟ้องคดีต่อศาลครับคุณเบิร์ตนะครับขอให้ศาลปกครองเนี่ยพิพากษานะครับเพิกถอนคำสั่งที่ให้แกไม่ผ่าน
ค่ะ
การสอบเข้าเป็นนักศึกษาแพทยศาสตร์แห่งนี้นะครับด้วยเหตุตกสัมภาษณ์นะฮะคดีนี้จึงเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครองครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านคะแล้วผลของคำตัดสินของศาลปกครองสูงสุดค่ะ ท่านว่ายังไงบ้างคะ
คดีนี้ครับศาลปกครองสูงสุดท่านวินิจฉัยอย่างนี้ครับท่านผู้ฟัง ประเด็นแรกศาลท่านเห็นว่านะฮะ แม้แบบประเมินนะครับแบบประเมินการสัมภาษณ์เนี่ยนะครับท่านผู้ฟังคือในวันสัมภาษณ์เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเอาใบประเมินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปแจกให้คณะกรรมการแต่ละคนนะครับของใครของมันคนละใบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สัมภาษณ์ไปถามไปแล้วสุดท้ายแต่ละคนก็จะติ๊กว่ารับหรือไม่รับนะครับพอแต่ละคนติ๊กเสร็จแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะเอามารวมกันนะฮะข้อเท็จจริงในคดีก็คืออย่างนี้ซึ่งศาลท่านเห็นว่านะครับ
ค่ะ
แม้ในแบบประเมินดังกล่าวนะครับจะมีการนะฮะ แสดงเครื่องหมายแค่ว่ารับหรือไม่รับนะครับโดยไม่ได้ระบุรายชื่อของกรรมการแต่ละคน
ค่ะ อืม
ว่าเป็นใครบ้าง
ค่ะ
ที่เห็นว่ารับนะครับหรือใครบ้างที่เห็นว่าไม่รับรวมทั้งไม่ได้แสดงเหตุผลเอาไว้เนี่ยนะครับ แต่ศาลท่านวินิจฉัยต่อไปครับว่า เมื่อพิจารณาจากการที่ทางมหาวิทยาลัย แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์แต่ละคนเนี่ยนะครับในชุดของผู้ฟ้องคดีเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนเป็นแพทย์หมดครับ
อื
นะครับเป็นแพทย์หมดแล้วมีบางท่านเนี่ยเป็นระดับอาจารย์แพทย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลท่านเห็นว่าตรงนี้นะฮะในส่วนของคุณวุฒิของผู้เข้าสัมภาษณ์เนี่ยเป็นที่เชื่อถือได้
ม ค่ะ อืม
นะว่าเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านวิชาชีพแพทย์นะฮะและมีความเหมาะสม มีความรู้เพียงพอในการถามคำถามสอบสัมภาษณ์
ค่ะ
เกี่ยวกับ การแพทย์หรือนักเรียนที่จะเข้ามาเรียนแพทย์นะอันนี้ก็คือในมุมของตัวผู้สัมภาษณ์ในศาลท่านเห็นว่าเชื่อถือได้โดยคุณวุฒินะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เมื่อพิจารณาต่อไปอีกครับว่าในแบบประเมินดังกล่าวนะฮะซึ่งก็มีการกำหนดเป็นหัวข้อหัวข้อครับคุณเบิร์ตท่านผู้ฟังในหัวข้อต่างๆที่กำหนดไว้ในแบบประเมินของกรรมการแต่ละคนเนี่ยนะฮะก็ล้วนแล้วแต่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของทางคณะที่กำหนดไว้
ค่ะ
นะครับเช่นมีการกำหนด หัวข้อเรื่องความรู้ ความถนัด นะฮะบุคลิกภาพ
ค่ะ
นะครับพฤติกรรม
อืม
จรรยาบรรณของนักเรียนที่จะเข้าเรียนแพทย์ อะไรเหล่านี้นะครับซึ่งศาลท่านบอกว่าหัวข้อทั้งหมดที่ระบุในแบบประเมิน ตรงกับที่กำหนดไว้ในประกาศสอบทั้งสิ้น
ค่ะ
พูดง่ายๆคือไม่ได้เป็นการเพิ่มอะไรขึ้นมาเลยที่นอกเหนือจากหลักเกณฑ์หรือที่กำหนดไว้ในประกาศสอบสัมภาษณ์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
ตัวผู้สัมภาษณ์ มีความเหมาะสมในเรื่องคุณวุฒินะฮะหัวข้อที่สัมภาษณ์ก็สอดคล้องตรงกันกับหลักเกณฑ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผู้ฟ้องกล่าวอ้างว่าการ
ค่ะ
มีมติไม่รับแกเนี่ยนะฮะไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือไม่เป็นไปตามเหตุผลเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าอันนี้เป็นข้ออ้างที่ตกไปครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
นะครับ คราวนี้เรามาดูกันอีกครับว่าเรื่องประชุมนะครับพอผู้ฟ้องกล่าวอ้างว่าไม่มีการประชุม นะครับ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
ตรงนี้ศาลปกครองสูงสุดท่านวินิจฉัยต่อไปอีกครับว่า ในเมื่อนะครับในเมื่อมีการกำหนด เหตุผลของการประเมินไว้เป็นหัวข้อ อย่างครบถ้วนแล้วนะครับ
ค่ะ
การที่ไม่ประชุมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ไม่ถือเป็นสาระสำคัญแต่อย่างใดครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับก็จะรวมแบบประเมินของแต่ละคนเนี่ยแหละครับมารวบรวมกันนะครับแล้วก็ดูว่าแต่ละท่านเนี่ยมีการติ๊กในหัวข้ออย่างไรบ้างนะฮะซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นการให้เหตุผล
อืม ค่ะ อืม
อย่างหนึ่งแล้วนะครับรวมทั้งในแบบประเมินดังกล่าวแม้จะไม่ได้ระบุชื่อกรรมการเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่สาระสำคัญเพราะยังไงก็เป็นกรรมการที่เป็นหมอนั่นแหละครับซึ่งแต่งตั้งโดยมหาวิทยาลัยนะฮะก็ถือว่าตรงนี้ก็มีความโปร่งใสระดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไม่ประชุมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ไม่เป็นเหตุให้การมีมติเรื่องสอบสัมภาษณ์ผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ต่อจากนั้นครับท่านผู้ฟังศาลท่านยังได้วินิจฉัยต่อไปอีกครับว่าเมื่อมาพิจารณาจากคณะกรรมการทุกคนแล้วนะครับว่ามีมติกันเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
ปรากฏว่าทุกคนเห็นพ้องตรงกันเอกฉันท์ที่ไม่รับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดี นะครับก็คือไม่ให้ผ่านสัมภาษณ์ว่างั้นเถอะครับ
อือฮึ
ซึ่งศาลท่านมองว่าตรงเนี้ยนะฮะเป็นการใช้ดุลพินิจประการหนึ่งของคณะกรรมการ
ค่ะ
ซึ่งเรียกว่ามีน้ำหนักรับฟังได้ ก็คือว่าทุกคนเห็นไปในทางเดียวกันหมดเลยนะฮะคือพูดง่ายๆคือไม่น่าจะมีลักษณะที่เป็นการกลั่นแกล้งหรือผิดปกตินะแสดงว่าผู้ฟ้องคดีต้องมีปัญหาจริงๆในขั้นตอนของการสัมภาษณ์นะฮะไม่ว่าจะเหตุผลประการใดประการหนึ่งตรงนี้ก็เป็นน้ำหนักที่เชื่อถือได้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าการมีมติในการลงคะแนนให้สัมภาษณ์ของกรรมการเนี่ยน่าจะเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้มาดูข้ออ้างกันบ้างครับท่านผู้ฟังเพราะว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยอ้างว่ากรรมการแต่ละคนเนี่ยตั้งข้อรังเกียจกับแกเรื่องอายุ
อื
นะหาว่าแกแก่เกินเรียนว่างั้นเถอะครับนะฮะซึ่งแกมองว่าของนี้ไม่มีใครแก่เกินเรียนนะครับแกขยันว่างั้นเถอะอายุมากกว่าเพื่อนหน่อยก็ยังสามารถที่เข้ามาเรียนแพทย์ได้
ม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ศาลท่านวินิจฉัยอย่างนี้ครับว่าเรื่องอายุตัวเนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องคุณสมบัติทั่วไปของบุคคลนั้นๆฮะหรือของนักเรียนคนนั้นที่เข้าสอบสัมภาษณ์
ค่ะ
นะครับซึ่ง อยู่ในหัวข้อที่กรรมการเนี่ยสามารถสอบถามได้นะครับคือเป็นเรื่องปกติครับคุณเบิร์ตเป็นเรื่องปกติว่าเป็นยังไงอายุเท่าไหร่แล้วยังไงอะไรนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่กรรมการถามได้
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่าในหลักเกณฑ์การสอบสัมภาษณ์เนี่ยไม่ได้มีการกำหนดหัวข้อเรื่องอายุตัวไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยศาลจึงวินิจฉัยว่าการที่ให้ผู้ฟ้องคดีไม่ผ่านเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ใช่ประเด็นเรื่องอายุ
อืม
เพราะอายุไม่ใช่หัวข้อที่เป็นเกณฑ์นะเป็นเรื่องการถามทั่วๆไปของคณะกรรมการซึ่งสามารถทำได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผู้ฟ้องคดีนะฮะอ้างต่อศาลว่าคณะกรรมการไม่ให้แกผ่านสัมภาษณ์เพราะไปตั้งข้อรังเกียจเรื่องแกอายุมากเนี่ยจึงเป็นการคาดการณ์หรือคิดไปเองของผู้ฟ้องคดีฮะ
อืม
ข้ออ้างนี้จึงไม่มีน้ำหนักครับคุณเบิร์ตครับนะฮะคราวนี้มาที่ข้ออ้างประการสุดท้ายของผู้ฟ้องคดีนะเรื่องชนชั้นนะฮะแบ่งชั้นวรรณะกัน
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะผู้ฟ้องคดีบอกว่ากรรมการเนี่ยเลือกก็แต่ลูกคนรวยเข้าเรียน หรือไม่ก็ต้องเป็นลูกหมอ
ค่ะ
นะตรงนี้ศาลท่านบอกว่ามันไม่มีหลักเกณฑ์อะไรที่กำหนดตรงนั้นไว้เลย
อื
นะครับแล้วก็ในผลการสอบทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีชี้อะไรเลยว่าเป็นลูกคนรวยหรือเป็นลูกหมอถึงจะได้
ม ค่ะ
พูดง่ายๆคือคนอื่นก็เป็นลูกชาวบ้านเหมือนกันแหละครับที่สอบเข้าได้ผ่านสัมภาษณ์เนี่ยนะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีที่คาดการหรือคิดเอาเอง
ค่ะ
นะจึงไม่มีน้ำหนักที่จะมาหักล้างมติการให้คะแนนสอบสัมภาษณ์ของทางฝ่ายมหาวิทยาลัยผู้ถูกฟ้องคดี
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นกล่าวโดยรวมก็คือว่าในการสัมภาษณ์ผู้ฟ้องคดีเพื่อเข้าศึกษาในระดับ ปริญญาตรี
ค่ะ
นะคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเนี่ยในครั้งนี้นะครับต้องถือว่าเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว
อื
นะครับคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดท่านจึงพิพากษายกฟ้องครับคุณเบิร์ต
ม ค่ะสำหรับคดีวันนี้นะคะ เป็นคดีเกี่ยวกับการศึกษาค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ และเป็นคดีที่น้องๆนักศึกษาค่ะ ก็สามารถที่จะมาฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้เหมือนกันค่ะ ท่านคะ การยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองในคดีลักษณะนี้ค่ะ ท่านมีมากไหมคะที่มายื่นฟ้องแล้ว ลักษณะของการยื่นฟ้องค่ะ มีลักษณะใดบ้างคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังคือลูกหลานเราเนี่ยนะครับเรียนหนังสือหนังหาอยู่ในโรงเรียนก็ดีมหาวิทยาลัยก็ดีนะฮะเราเห็นว่าเขาเป็นเด็กหรือเป็นเยาวชนอยู่ไม่น่าจะเป็นคดีคงคดีความกันได้ในศาลแต่ไม่น่าเชื่อครับคดีเหล่านี้มันเป็นคดีปกครองที่ศาลปกครองเนี่ยรับไว้พิจารณาได้จริงๆครับอย่างที่คุณเบิร์ตว่าเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับเมื่อเข้าเรียนแล้วเนี่ยก็ต้องอยู่ภายใต้บังคับของระเบียบกฎเกณฑ์ของทางมหาวิทยาลัยหรือของทางโรงเรียนเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีบางเรื่องบางราวที่นักศึกษาเองเนี่ยนะครับทำผิดกฎเกณฑ์หรือผิดระเบียบของมหาวิทยาลัยนะฮะก็อาจจะถูกมหาวิทยาลัยเนี่ยดำเนินการลงโทษนะฮะอย่างเช่นไปทำผิดวินัยอย่างเงี้ยนะครับเป็นนักศึกษาแล้วไปก่อการวิวาทกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะโดนตัดคะแนนความประพฤติได้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งกรณีอย่างเงี้ยครับเมื่อนักศึกษาได้รับ คำสั่งลงโทษดังกล่าวมันก็ถือเป็นคำสั่งลงโทษทางวินัยอย่างหนึ่งฮะไม่ต่างจากที่ข้าราชการผู้บังคับบัญชาลงโทษกับผู้ใต้บังคับบัญชานะนั้นที่เขามาฟ้องกันนักศึกษาก็เหมือนกันครับถ้าโดนคำสั่งตัดคะแนนพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถจะมาฟ้องขอพิสูจน์ความเป็นธรรมต่อศาลปกครองได้นะว่าไอ้คำสั่งลงโทษเรื่องตัดคะแนนพฤติกรรมอะไรเหล่านี้ชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะมันอาจจะมีการลงประวัติกันไว้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะทำให้เขาเสียประวัตินี่ก็เป็นคดีที่เกี่ยวกับการศึกษาของนักเรียนนักศึกษาที่สามารถฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้นะหรืออย่างการเรียนการสอนครับคุณเบิร์ตการให้เกรดของครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เรานึกว่าไม่มีอะไรนะครับเด็กสอบมาครูก็ให้เกรดไป
ค่ะ
แต่ให้เกรดไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่พอใจของนักเรียน
ค่ะ
นะอย่างเช่นสงสัยว่าทำได้แต่ครูให้เกรดน้อยกว่าความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นข้อน่าคิดกับท่านผู้ฟังเพราะว่าการให้เกรดเนี่ยนะครับ ในทางภาษากฎหมายเขาเรียกว่าเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายของครูบาอาจารย์
ค่ะ
นะฮะในการเรียนการสอนแล้วก็ให้เกรดออกไปแล้วมีผลกระทบ ต่อสิทธิของนักศึกษา
ค่ะ
นะ A กับ B มันต่างกันนะครับหรือ B กับ B บวกนี่มันต่างกัน
ค่ะ
นะมันต่างกันตรงที่ว่าไปคำนวณเกรดเฉลี่ยรวมอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่ากระทบต่อสิทธิ์เขา
อืม ค่ะ
เช่นบางคนเนี่ยนะครับเขาจะเกียรตินิยมอยู่แล้วนะครับถ้าได้สัก B บวกนี่ก็คะแนนรวมเนี่ยจะได้เกียรตินิยมทันทีแต่อาจารย์ไปให้คะแนนแกแค่
อืม
B อย่างเงี้ยนะฮะก็เกรดเฉลี่ยรวมไม่ถึงไม่ได้เกียรตินิยม
ค่ะ
อย่างเงี้ยการให้เกรดแค่วิชาเดียวเนี่ยมีผลต่อชีวิตเขาเลย นะเพราะว่าบางที่เนี่ยจะไปศึกษาต่อเนี่ยต้องระดับเกียรตินิยม
ค่ะ
หรือไปเข้าทำงานก็ต้องระดับเกรดที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีผลกับเขาอย่างเงี้ยเขาสามารถที่จะมาฟ้องขอให้ศาลปกครองเนี่ยตรวจสอบการให้เกรดของทางคณะ
อืม ค่ะ
หรืออาจารย์ได้ ว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ค่ะ
นะซึ่งหมายความว่าเนี่ยการตอบข้อสอบเขาเนี่ยมันถูกหลักไหมการให้คะแนนของอาจารย์ถูกหลักไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปว่ากันในคดีครับว่าอาจารย์เนี่ยให้คะแนนตามหลักวิชาการหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นเนื้อหาคดีต้องไปสู้กันแต่ประเด็นที่ผมจะเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังก็คือว่าเรื่องเหล่านี้ฮะเล็กๆน้อยจิปาถะเหมือนที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะฟ้องคดีกันได้
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างเช่นการให้เกรดนักเรียนอย่างเงี้ยก็เป็นคดีปกครองครับท่านผู้ฟังแล้วสามารถที่จะยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้นะอันนี้ก็เรียนให้ท่านผู้ฟังและคุณเบิร์ตฟังว่าคดีการศึกษาก็มีพอสมควรครับในศาลปกครอง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ วันนี้ที่เราคุยกันไปนะคะ เป็นเรื่องของนักเรียนค่ะ เบิร์ตเลยอยากทราบว่าเกณฑ์ในการใช้สิทธิ์ยื่นฟ้องคดีของน้องๆเหล่านี้ค่ะ เป็นอย่างไร และจะสามารถยื่นฟ้องได้ด้วยตนเองได้หรือเปล่าคะท่าน
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ากรณีน้องๆนักเรียนเนี่ยนะครับก็มีหลายช่วงอายุด้วยกันครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยในส่วนของกฎหมายนะฮะเนื่องจาก น้องๆเหล่านี้อายุก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะคือไม่เกินยี่สิบเพราะฉะนั้นตามเกณฑ์ของกฎหมายก็จะแบ่งช่วงอายุของเด็กนักเรียนเหล่านี้ออกเป็นสองช่วงด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือถ้าอายุสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าผู้เยาว์
อืม ค่ะ
นะครับถ้าต่ำกว่าสิบห้าปีลงมาเนี่ยตั้งแต่สิบสี่ลงมาเนี่ยก็เรียกว่าเด็ก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของน้องๆที่ยังเป็นเด็กเนี่ยนะครับก็คืออายุสิบสี่ลงมาเนี่ยอันนี้ก็คือกฎหมายเนี่ยให้ ฟ้องคดีได้โดยผู้แทนโดยชอบธรรม
ค่ะ
พูดง่ายๆคือผู้ปกครองนะฮะคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้นะฮะก็คือว่าต้องต้องเข้ามาเป็นผู้แทนในการฟ้องคดีแทนน้องๆที่ยังเป็นเด็กเหล่านี้นะฮะก็คือสิบสี่ลงมา
อืม ค่ะ
ส่วนอายุสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยจะเป็นสองกรณีครับก็คือว่าโดยหลักแล้วเนี่ยก็ต้องมีผู้แทนโดยชอบธรรมเข้ามาร่วมฟ้องในคดีด้วยนะฮะเนื่องจากว่ายังเป็น ผู้เยาว์นะครับยังไม่บรรลุนิติภาวะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ การนึกคิดการกลั่นกรองการอะไรนี่อาจจะยังไม่ ไม่ไม่รอบคอบพอนะฮะก็ต้องให้พ่อแม่หรือผู้แทนโดยชอบธรรมเนี่ยเข้ามาร่วมในคดีอันนี้คือหลักจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ข้อยกเว้นก็คือว่าอยู่ที่ศาลครับคุณเบิร์ตท่านผู้ฟัง
อืม
ถ้าศาลใช้ดุลพินิจนะฮะแล้วเห็นสมควรว่าจะให้ผู้เยาว์สิบห้าปีขึ้นไปรายนั้นเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะใช้สิทธิ์ยื่นฟ้องคดีด้วยตนเองได้อาจจะเป็นข้อพิพาทเกี่ยวกับการศึกษาที่มันไม่ซับซ้อนมากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะผู้เยาว์รายนี้สามารถที่จะ
อืม
ต่อสู้คดีด้วยตนเองได้ไม่เสียเปรียบหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็อาจจะศาลก็อาจจะใช้ดุลพินิจอนุญาตให้
ค่ะ
ผู้เยาว์สิบห้าปีขึ้นไปรายนั้นเนี่ยสามารถยื่นฟ้องคดีด้วยตัวเองได้ครับก็จะแบ่งแยกเป็นอย่างนี้ครับคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะ ท่านคะสุดท้ายแล้วค่ะ ขอให้ท่านฝากถึงน้องๆค่ะ ที่กำลังจะเตรียมตัวเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
ต้องเรียนพ่อแม่นะฮะ ของน้องๆรวมทั้งตัวน้องๆเองนะครับท่านผู้ฟังทางบ้านว่า ช่วงนี้ก็เรียกว่าใกล้เต็มทีแล้วนะครับสำหรับการ
ค่ะ
เข้าเรียนมหาวิทยาลัยอาจจะมีการสอบกันเรียบร้อยแล้วในประเภทต่างๆหรือทยอยสอบกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในการสอบอย่างที่เรียนครับว่าไอ้ในชั้นข้อเขียนเนี่ยก็ทุกท่านก็คงเตรียมตัวให้ลูกหลานของท่านอยู่แล้วนะครับในการเรียนเด็กเองก็เตรียมตัวอยู่แล้วนะครับแต่ในเรื่องการสัมภาษณ์เนี่ยก็อย่างที่คุยกันวันนี้ครับว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องการดูท่วงทีวาจาอารมณ์นะรวมทั้งเรื่องความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการเอาไปตอบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะต้องเป็นการเตรียมตัวของทางนักเรียนนักศึกษานิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะนักเรียนนี่แหละครับที่จะไปเข้ามหาวิทยาลัยนะฮะอาจจะต้องเอ่อเราอาจจะต้องเตรียมตัวนิดนึงในการจัดเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับเสื้อผ้าหน้าผมนะครับการพูดการจาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าพอที่จะฝึกฝนกันได้บ้างก็ก็ก็น่าจะเตรียมไว้นะเพราะว่าพอไปเข้าสอบสัมภาษณ์จริงเนี่ยความตื่นเต้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ย
อืม ค่ะ
แสดงกิริยาท่าทางผิดไปจากวิสัยปกติเราก็เป็นได้นะฮะอันนี้เป็นปกติคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้มีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวสักเล็กน้อยนะฮะก็จะทำให้เวลาไปสัมภาษณ์อาจจะตื่นเต้นน้อยลงนะฮะแต่โดยหลักการแล้วก็ท่านผู้ฟังก็คือส่วนใหญ่ก็ในขั้นตอนการสอบสัมภาษณ์ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากเท่าไหร่นะเพราะเป็นการดูเรื่องทัศนคติเรื่องอะไรเฉยๆนะฮะถ้า
ค่ะ อืม
ไม่มีลักษณะที่ผิดปกติจริงๆนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะผ่านครับคุณเบิร์ตท่านผู้ฟังไม่ค่อยมีปัญหานะฮะแต่ก็ผมแค่ฝากไว้แค่ว่าเตรียมตัวกันหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองนะครับจะได้ไม่ต้องไปพลาดตกม้าตายง่ายๆนะฮะก็น้องๆก็จะได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยอย่างที่ตัวเองคาดหวังไว้แล้วก็จะได้จบมาเพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะการสอบเป็นวิธีการสำคัญที่จะคัดเลือกนักเรียนนักศึกษานะคะเข้าเรียนในสถาบันการศึกษาอันทรงเกียรติซึ่งแต่ละสถาบันค่ะล้วนต้องการคนเก่งคนดีและมีคุณภาพเข้าไปเรียนในสถาบันนั้นๆแทบทั้งสิ้นค่ะดังนั้นนะคะหากน้องๆนักเรียนนักศึกษาอยากจะเข้าเรียนในสถาบันไหนก็จำเป็นที่จะต้องสอบให้ผ่านทุกด่านตามที่สถาบันกำหนดนะคะไม่อย่างนั้นก็อาจจะต้องตกอยู่ในสภาพเดียวกับน้องนักศึกษารายนี้ก็ได้ค่ะและวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณท่านเทิดพงษ์คงจันทร์
ตุลาการศาลปกครอง
ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะท่าน
ขอบคุณครับสวัสดีคุณเบิร์ตสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งสามห้าห้า หรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง ห้าเก้า และอีกหนึ่งช่องทางเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลก สำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ